ปิดตาตักกล่องครับ ตักได้เท่าไหร่ เอาไปเลยครับน้อง พี่ให้เวลาแค่ สามสิบวินะ ไหนเราชื่ออะไรกันบ้าง
ฟ้าค่ะ น้ำตาลค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วหนูเป็นคนเริ่มเลย
สามสองหนึ่ง
เออสามสิบวิ
เออตักเลยตัก
ของใหญ่นี้ไม่ได้แปลว่าของรางวัลจะใหญ่อ่านี้ได้นี้ได้ถือว่าได้
ตรงไปตรงไปตรงไปสอดเข้าไปสอด
อ่ะ
ขวาขวาสอดอะไรมันไม่ได้
ขวา
ไม่ใช่เหรอ ขวาขวานี่
เออเออ
โอเค เออโอเคหมดเวลา เอางี้ถ้าน้องฟอช่องเลิฟอ่ะพี่ให้สามสิบวิโอเคอ่ะพี่ให้อีกสามสิบวินะคราวนี้เอาจริงนะ
เอาจริง
สามสองหนึ่งไปครับ
ไปไป
หนึ่งกอ
เออ
เออเฮ้ย
เฮ้ยกล่องเล็กไม่เอาบ้างเหรอลูก
ห้าวินะ
ด้านตรงนี้ด้วย
เอ้ย
เอาพี่
ห้า สาม เอาหมดเวลา พี่มี offer สุดท้าย พี่มีกล่องใหญ่หนึ่งกล่องแลกกับของที่หนูได้ทั้งหมดนี่แลกไหมกล่องมันคือกล่องนี้นะ
เออ ขอจับ
ขอจับขอจับด้วย
แรกแรกก็ได
อ๋อ
้
เอาจากความหนักเลยเหรอ แลกนะ อ๋อ มันคือตุ๊กตา น้องเคยเห็นสองสิ่งนี้ไหม อันนี้คือน้ำหอม
แต่หนูเคยใช้น้ำหอมอยู่
อ่า อันนี้คือน้ำหอมกับเจลลี่ตินที่พวกพี่กำลังจะขาย คือถ้าซื้อสองอันนี้พร้อมกันอาจจะลดเหลือสองห้าเก้าพี่ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะ อันนี้พี่ให้พี่ให้หนูด้วย